สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thunya Craft Studio นะคะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทับดอกไฮเดรนเยียกันค่ะ เราได้ดอกไฮเดรนเยียจากปากคลองตลาดมานะคะ ก็จะเป็นดอกไฮเดรนเยียที่เขาเอามาจัดช่อดอกไม้นี่แหละค่ะ ดอกก็จะรูปร่างใหญ่นิดนึงนะคะ จะไม่เหมือนดอกไม้ที่เราปลูกกันตามบ้านค่ะ เพราะว่าทางนั้นเขาก็จะปลูกเพื่อส่งออกโดยเฉพาะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกช่อหรือเลือกดอกที่แน่นๆนะคะ ตัดออกมาสักนิดหน่อยเพื่อที่จะเอามาทับให้ดูกันค่ะ ว่าทับออกมาแล้วลักษณะดอกไฮเดรนเยียจะเป็นยังไงและจะไปใช้งานยังไงค่ะเมื่อได้เป็นที่ถูกใจแล้วเราก็มาเริ่มต้นกันค่ะ วันนี้เราใช้กระดานอัดนะคะ มาเป็นตัวช่วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษวาดเขียนค่ะ กระดาษวาดเขียนนี่หรือกระดาษร้อยปอนด์นะคะ จะทำให้ซึมซับน้ำได้อย่างดีเลยค่ะ เราก็เริ่มจัดเรียงดอกไม้นะคะ ตามที่เราพอใจค่ะ อาจจะเป็นลักษณะดอกหงายนะคะ หรือลักษณะเป็นช่อ ก็แล้วแต่ชิ้นงานของเราที่จะนำไปใช้นะคะ กดสักนิดหน่อยค่ะ ให้มันยุบแบนลงไปนะคะ จะได้รูปอย่างที่เราต้องการค่ะ ถ้าเราทำหลายชั้นเราก็สามารถวางกระดาษนะคะ ซ้อนทับลงไปได้เลย ลักษณะแบบนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้ดอกไม้ทับเป็นอาชีพเลยนะคะ เมื่อเราวางเต็มแล้วนะคะ เราก็เอากระดาษวาดเขียนเนี่ยค่ะ วางทับลงไปนะคะ แล้วก็ปิดชั้นบนด้วยกระดานอัดนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเขียนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาสายรัดนะคะ มารัดอุปกรณ์ชุดนี้เอาไว้อีกทีหนึ่ง จะเป็นเข็มขัดหรือสายรัดของก็ได้นะคะ ช่วงเวลาที่ทำเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นดอกไม้ที่หนากว่านี้ เราก็มาขยับสายรัดให้แน่นยิ่งขึ้นค่ะ หรือเราจะเอาไปวางไว้แล้วหาอะไรหนักๆมาทับก็ได้ แต่ส่วนมากถ้าทำเยอะนะคะ กระดานมันก็จะหนาอยู่แล้ว มันก็สามารถรัดแน่นไปได้เลยค่ะ แล้วก็วางไว้ในที่โล่งนะคะ อากาศถ่ายเทได้ดี ก็จะช่วยเรื่องความแห้ง ทำให้ดอกไม้แห้งยิ่งขึ้นค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าผ่านไปแล้วจะเป็นยังไง ผ่านไปเจ็ดวันแล้วค่ะ เราก็จะแกะให้ดูนะคะ ว่าดอกไม้ที่เราได้มาเป็นยังไงค่ะ ยังคงมีสีสันหลงเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ได้ฟอร์มอย่างที่เราต้องการเลยค่ะ ทุกดอกสามารถหลุดล่อนออกมาจากกระดาษได้นะคะ แปลว่าแห้งเรียบร้อยแล้ว สามารถนำไปเก็บใส่กล่องไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชมมาจนถึงตรงนี้ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ